ทรงสถิตสู่แคว้นแดนสวรรค์ ประชาราษฎร์น้อมส่งอมจอมใจ น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ศิลปวัฒนธรรมไทยให้สราญ ขอพระองค์ทรงคู่อยู่สวรรค์ ขอสถิตปกป้องชนผองไทย กลับเคียงคู่องค์ราชันพิสมัย สู่สวรรคาลัยทิพพิมาน น้ำพระทัยหนุนประชาไทยสุดไพศาล ศิลปาชีพสืบสานศิลปะไทย ขอพระพันปีปกทุกราชสมัย ขอสถิตอยู่กลางใจไทยนิรันดร์ สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน บริษัทไททันดิจิทัลมีเดีย จำกัด และบริษัท ทีทีวีมีเดีย จำกัด มหาชน
ช่องนี้รับรำเสียง โดบาย ดิจิตอล 5.1 Surround
เพิ่งจะได้ตั้งใจลองมองแล้วเห็นว่าเสาไฟถนนตอนค่ำคืนช่างดูสวยจัง เพลงเดิมที่ฟังทุกๆวันวันนี้ลองฟังดูอีกทีดังเพราะขึ้นกว่าทุกครั้ง ทำไมอะไรก็ตาม ดูดีขึ้นมากกว่าเมื่อวาน หรือที่จริงเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เพราะว่าฉันมีเธอข้างๆทุกอย่างบนโลกใบนี้ช่างสวยงามไปหมดแล้วทุกที่ฉันดูสดใสแค่ร่วมทางไปกับเธอราวกับนั่งบนรถที่คลุกเคยสะกดไว้ด้วยเวทมนต์เสกถนนให้เป็นทุ่งดอกไม้ ทุกอย่าง
แต่พ่อไม่เคยคิดอยากจะบังคับจิตใจเจ้า และไม่เคยอยากเกี่ยวดองหนอมยุ่งกับตระกูลอาโออิแต่แรกอยู่แล้ว
นั่นแหละพะยะค่ะ ที่ลูกจะบอก ลูกเองก็ไม่คิดจะเกี่ยวข้องกับตระกูลนั้น ลูกเพียงขอช่วยเหลือนางบ้างเท่านั้น
ว่ายังไงได้เจอหน้าเสียทีนางคนเสียสติไปเที่ยวไหนมาเล่าเพราะมีเจ้าอยู่หรือเปล่านะท่านแม่ทัพถึงได้เลื่อนให้ข้าขึ้นเป็นเมีย
แม่ทัพหรือ ใช่สิลูกสาวข้ากับเขาเจ้าเห็นลูกสาวข้าหรือไม่
เห็นสิ และหากเจ้าอยากเจอหน้าลูกสาวเจ้าแล้วก็กินซุปถ้วยนี้เสียให้หมด
กินข้ากิน
นั่นมันต้องอย่างนั้นเจ้าจะได้สบายขึ้นทุกคำที่เจ้ากิน อะไรกันเนี่ยพอข้าได้โอกาสก็เหมือนมีใครคอยขัดขวางซะทุกทีใครกันนะ นางฟูยุไม่เคยกินซุปข้าได้หมดถ้วยเสียทีใครกันที่ช่วยนาง อยู่ในปราสาทนี้หรือเปล่า น่าเสียดายข้ามีแค่พลังวิเศษเกี่ยวกับน้ำทำได้อย่างมากก็แค่ให้น้ำเป็นพิษ มิเช่นนั้นมันเสร็จไปแล้ว เมื่อครู่ใครออกมานะ
ฟูยุถ้าข้าไม่คอยมาดูป่านนี้เจ้าตายไปแล้ว
ตายไปอะไรข้าก็ยังอยู่ท่านข้าคุ้นหน้าท่านเหลือเกิน
เจ้าก็ยังพอพูดจารู้เรื่องนี่นา ข้ายังมีโอกาสช่วยเจ้าได้สินะ เราโตมาด้วยกันไงฟูยุ ข้าจะรอวันที่เจ้าจำได้
ทุกอย่างบนโลกใบนี้ฉันสวยงามไปหมดเลยทุกที่ฉันดูสดใสแค่ร่วมทางไปกับเธอราวกับนั่งบนฟ้าที่คลุกเคยสะกดไว้ด้วยเวทมนต์เสกถนนให้เป็นทุ่งดอกไม้ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ฉันสวยงามไปหมดเลยตั้งแต่วันที่ชีวิตได้รู้จัก
เธอมาจากไป ฉันจะยืนอยู่ไม่ไกลเธอ ในวันที่เราเฝ้าทำร้ายเธอ ฉันยังคอยอยู่เสมอ ให้เธอได้รู้ว่าฉันไม่หายไป ในคืนที่ดาวหมดจากฟ้า แสงจันทรามาจากไป ฉันจะยืนอยู่ไม่ไกลเธอ ในวันที่โลกเฝ้าทำร้ายเธอ ฉันยังคอยอยู่เสมอ ให้เธอได้รู้ว่าฉันไม่หายไป แสงจันทรามาจากไป ฉันจะยืนอยู่ไม่ไกลฉันจะยืนอยู่ไม่ไกล เธอ ฉันยังคอยเสมอ ให้เธอได้รู้ว่าฉันไม่หายไป
คนที่งดงาม จะสร้างสังคมที่งดงาม
ไทยทีวี ทีวีของคนไทย
ทุกอย่างบนโลกใบนี้ฉันสวยงามไปหมดเลยทุกที่ฉันดูสดใสแค่ร่วมทางไปกับเธอราวกับนั่งบนฟ้าที่คลุกเคยสะกดไว้ด้วยเวทมนต์เสกถนนให้เป็นทุ่งดอกไม้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ฉันสวยงามไปหมดเลยตั้งแต่วันที่ชีวิตได้ร่วมทางไปทุกอย่างบนโลกใบนี้ฉันสวยงามไปหมดเลยทุกที่ฉันดูสดใสแค่ร่วมทางไปกับเธอราวกับนั่งบนฟ้าที่คลุกเคยสะกดไว้ด้วยเวทมนต์เสกถนนให้เป็นทุ่งดอกไม้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ฉันสวยงามไปหมดเลยตั้งแต่วันที่ชีวิตได้ร่วมทางไปกับเธอไม่ติดเลยสักนิดนึงว่าเธอจะพาฉันไปที่ไหนที่ที่ฉันนั้นชอบไปคือที่ที่ได้ไปกับเธอ